ทางด้านพี่เลี้ยงก็ดูด้วยนะครับทางด้านมุมแดงมุมน้ำเงินครับ รู้สึกเวทีจะ รื่นนะครับ
เดินทางมาถึง คู่นี้นะครับแดงนี่พรายน้ำ เสียงเดชคู่ขัน นี่เป็นนักชกจาก อำเภอพายุนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอพิมเพชรโดยมีป่าพุทธพรหมินพิมเพชรครับหัวหน้าค่าย แล้วก็มีเสียงเดชคู่ขันครับให้การ สนับสนุนนะครับ ส่วนมุมน้ำเงิน
จะเป็นมวยจากอำเภอวังหินครับ ลีโอวันดีเกษตรครับ เป็นมวยเล็กมวยจิ๋วครับที่ค่ายวันดีเกษตรครับ กำลัง ปั้นนะครับ หลายๆคนครับของค่ายวันดีเกษตรครับ คุณขอมาเราจัดให้ครับคู่นี้5 ยกครับ
มาแดงนี่มีเสียงเด็ดคุกขันครับฟ้าประธานวงมหาสว่างภพ ขึ้นมาป้อนน้ำถอดมงคลให้กับพรายน้ำครับส่วนน้ำเงินนี่มีเพชรนิคมครับ
ดูมวยคู่นี้ครับ ว่าทำไมผู้จัดถึงให้ชก5 ยกครับ นี่เป็นสุดยอดมวยระดับไอแอดครับ ดูครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพรายน้ำกับลีโอครับ ดูครับ IQ ของทั้งคู่ครับ ดูดีๆครับมวยคู่นี้ สุดยอดของ IQ ครับของแต่ละ คู่ครับ ดูเจ้าลีโอกับพลายน้ำครับ ดูความแข็งแกร่งของนักมวยทั้งคู่ครับ ถือว่าไม่ธรรมดาครับมวยคู่นี้ แข้งของเจ้าพลายน้ำครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
คู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปนี่ก็ คู่ที่14นะครับให้ฟ้ากับอุ๋งอิงนะครับ19เจ้าคุณปื้มขันเงินครับตามนี้ก่อนนะครับ ตามที่ผู้ช่วยบรรจบ ลำดับคู่มวยมานะครับ เชิญอาจารย์พนิชครับ
มาดูยกสองครับ ของมวยคู่ระดับไอแอดครับ สงครามเข่าครับ นี่หมัดตรงครับของทางด้าน พรายน้ำครับดูในครับ พรายน้ำตีเข่าขวา ลีโอก็พยายามโต้ตอบด้วยเข่าซ้ายครับ แข้งดีเปิด ดูในอีกทีครับ โอ้ย ออกอาวุธเจ็บๆแล้วครับพรายน้ำนี่ มีเข่าแล้วก็มีแข้งครับนี่แข้งตามลีโอโต้ตอบเหมือนกันครับ ลีโอออกแข้งแล้วครับ แม่ ดูครับ มาดูในครับ เจ้าลีโอเดินนะครับออกแข้งขวา พรายน้ำว่าไงครับ พยายามจดจ้องแล้วครับลีโอเดินแล้วออกแข้งขวา ดูในครับ ต่อยยิกยิกยิกเลยครับแต่เจ้าลีโอครับ พยายามเดินแล้วครับ เจ้าลีโอ หมดยกสองครับ
ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับ ไม่ทราบว่าคู่ ฟ้าใหม่กับขวัญทองพร้อม เอาอย่างนี้พอดี ให้ฟ้าใหม่กับ ขวัญทองขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยไปเพชรพิทักษ์กับเพชรดำเนาะเอาโอเค แจ้งมาที่ 17,000 ครับฟ้าใหม่แจ้งมา 17,000 ครับ รับทราบตามนี้นะครับ
ดูครับคู่สามครับยกสามครับ
มาดูยกที่3ครับแดงพรายน้ำครับน้ำเงินลีโอ มวยเล็กครับวันนี้มีเสียงเดชคุกขันครับ มาลุ้นมาถอดมงคลครับ ทีมงานป๋าพรหมินพิมเพชรครับ น้ำเงินนี่เจ้าบ้านครับลีโอครับ ถือว่าเป็นตัวตึงของค่ายวันดีเกษตรนะครับไอ้เจ้าลีโอรายนี้ครับ ยกสามยกสามคนที่5ยกนะ5ยกครับมาลีโอครับตัวตึงตัวตึงตัวตึงค่ายวันดีเกษตรครับ ยกสามนะครับ แดงนี่พรายน้ำครับ ลีโอน้ำเงินครับ หมดยก ที่3นะครับ ขออนุญาต เป็นพรสวรรค์กับหมอลำทองคำนะครับ14 15เพชรพิทักษ์เพชรดำ แล้วก็ฟ้าใหม่ขอนทองหลังจากนั้นจะต่อด้วยนพลักษ์พรทิพย์ครับ ยก4ครับ ยก4ครับโอ้โห มาพรายน้ำครับ วันนี้มาเข้าเวรแทน มาเข้าเวรแทน ไอ้เจ้า มงคลเดชนี่ครับ มาเข้าเวรแทน ลูกชายคุณหนุ่ยครับ พรายน้ำ วันนี้ทีมงาน ป๋าพรหมินครับทีมงานเซนเดชนี่ลุ้นครับจาก อำเภอพายุนะครับแดง น้ำเงินดีจากวังหินครับ ดูครับถือว่าเป็นบททดสอบเลยครับ วันนี้เจอตัวตึงจากค่ายวัดดีเกษตรนะครับลีโอ แดงนี่พรายน้ำครับน้ำเงินลีโอครับ อาจารย์ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลนะครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที ยก4ครับ หมดยกที่4ครับ โอ้วันนี้มวยเยอะครับ ฟ้าใหม่เก่าใหม่เป็น 20,000 เลยครับ ขอบคุณมวยหูโจโจ้ครับ ยกสุดท้ายครับ รายน้ำแดง ทีมงานเสียงเด็ดกุกขันครับน้ำเงินลีโอวันดีเกษตรครับ มวยเล็กๆครับ มวยเล็กๆอนาคตไกลทั้งคู่ครับ ยกสุดท้ายครับ
นี่ หายสงสัยยังครับว่าทำไมให้ชก5 ยกครับ มวยเล็กๆขนาดนี้นะครับ ดูหัวจิตหัวใจครับ ดู ระบบการหายใจครับ ดูครับ
ชูไปที่น้ำเงินนะครับทางด้านของลีโอ วันดีเกษตรครับ